สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Azur Lane นะครับ ตอนนี้ก็ได้มีกิจกรรมมาใหม่แล้วก็อีเวนต์ใหม่มาด้วย ตู้ใหม่ก็เข้าอีกของเยอรมันนะครับ ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ถ้าจะให้พูดถึงตอนนี้ก็ มีคิวอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อืม พร้อมสุ่มอยู่แล้ว แต่จะพูดถึงว่ามีเรือที่เข้าประมาณ เจ็ด ลำนะครับ ก็มีมีอยู่ตรงตู้เนี่ย ห้า ลำ และอีก สอง ลำก็จะเป็นแบบ เอ่อ มินิเกม แล้วก็สะสมแต้มอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวผมก็จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ว่าอธิบายก่อนว่ามันมีอะไรบ้างเรือเนี่ย ก็จะมีเรือปีเตอร์สตาเซอร์ ปินไฮลิส แล้วก็ อู สามสิบเจ็ด แล้วก็เนิร์สแบก และอีกตัวละครหนึ่งก็เวเซอร์นะครับ เรือในตู้นี้ก็มีอยู่ ห้า ลำนะครับ ที่ปรากฏอยู่ตอนนี้ ก็เดี๋ยวสุ่มนะครับ เดี๋ยวอธิบายอีก สอง ลำมินิเกมกับไอแต้มสะสมก่อน โอเค ไป ก็อันนี้เป็นในส่วนที่ต้องเก็บแต้มนะครับ ให้ได้ถึง หนึ่งหมื่น แซด ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่ง แซด ยี่สิบแปด นะครับ ก็อันนี้ต้องเล่นวันหนึ่งต่อหนึ่งครั้งครับ เพราะว่าเล่นไปสัปดาห์หนึ่งพอดีครับ ก็จะได้ เจ็ด อัน แล้วก็ได้ แซด ยี่สิบแปด นะครับ ส่วนอันนี้ก็ครบเก็บแต้มให้ครบ หนึ่งหมื่น นะครับ เพื่อจะได้ แซด ยี่สิบสี่ มานะครับ โอเค เราไปยังหน้าสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กับตู้หน้าที่เราจะสุ่มนั้นนะครับ โอเค เราจะเสียเวลากันเลยดีกว่านะครับ เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า ไป สิบคิวมาเลยครับ ผมจะข้ามไปแล้วนะครับ เผื่อจะได้ตัวดีๆนะครับ เพราะว่าแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะตัวดีออกไหม โอ้โห ไม่น่าเลย คิดว่าตัวดี ทำไมออกของอีเวนต์สิ ไม่ใช่ออกของที่มันล้าหลัง อีเวนต์ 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 บอกอีเวนต์ไง ปะโถ มากดอีกรอบนึง ดูซิจะได้ตัวอะไร โอ้ ออกมาเถอะนะ สักตัวหนึ่งก็ยังดี โอ้ my god เร็วๆหน่อยสิ ไม่ใช่ตัวเดิมสิครับ ออกมา เอ่อ ตัวอะไรเนี่ย เวเซอร์ เอ้ย เวเซอร์ออกเลย มา เว เวเซอร์ เวเซอร์ โอเค อย่างน้อยเราก็ออกได้หนึ่งลำแล้วนะครับ เวเซอร์ โอ้ พระเจ้าช่วย เหลือนิดหน่อยเอง ออกมาเถอะ เร็วเข้า come on come on เร็วเข้า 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 อะไรก็ได้ ขออีกสักลำหนึ่งก็ยังดี นะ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  ไม่เอา อืม ไม่เอา ไม่เป็นไร โอ้ ไม่เอา ไม่เอา อืม no no โอ้โห ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วดวง ดวงหาย ดวงหาย โอเค นี่จะเป็นการสุ่มรอบสุดท้ายของผมละ เพราะว่าว่าเนี่ย ออกเถอะ สักตัวหนึ่งเองดี ไม่ใช่ ขอ ดีมาก โอ้ ปีเตอร์สตาร์เซอร์ โอ้เย่ my god ได้มาสองลำ เอ้ย อือหือ เนิร์สแบก เนิร์สแบกป่ะ เนิร์สแบก <laughs> เนิร์สแบกว่าไม่รู้ โอเค ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ แต่ผมได้ไปแล้ว ตอนนี้เท่าที่ผมได้ ได้มาสามลำแล้วนะ ของตู้เนี่ย ของหน้าตู้นะ โอเค อย่างน้อยก็ยังดีนะ อืม เยี่ยมเยี่ยม โอ้ my god เยี่ยมเยี่ยม อุ้ย อุ้ย นิ้ว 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 อ่ะ เราได้มาสามลำแล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ อะไรดีนะ จะบอกลาด้วยอะไรดี ก็โควิดเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่สิ หมายถึงว่า ปีนี้ก็ใกล้จะขึ้นปีใหม่นะ ก็ ปีเก่าให้มันผ่านไปแล้วเราไปเริ่มปีใหม่กัน ถึงแม้ว่าปีนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะสถานการณ์โควิด ก็กาดอย่าตกล่ะ สวมแมส อยู่บ้านเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ควรจะออกไปไหนนะ ยกเว้นเป็นเรื่องสำคัญจริงๆก็ควรจะสวมแมสออกไปด้วย โอเค คลิปเนี้ยผมไม่ค่อยจะมีอะไรจะฝากเท่าไหร่หรอก เพราะว่า มัน ผมเพิ่งมาแบบทำ คลิปอีกครั้งหนึ่งก็ ปีนิดๆแล้ว เอ้ยไม่ใช่ ไม่ถึงปี ไม่ถึงปี เดือน เดือน เดือนนิดๆ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ จะขึ้นปีใหม่ละ เวลาผ่านไปไวจัง ไปละท่านผู้ชม ไปเจอกันคลิปหน้า ไว้เจอกันคลิปหน้า โอ้โห เครื่องดับเลย ใจเย็นๆไว้ ก่อนที่เครื่องจะดับ อ้าย มิกาสะตัวนั้นน่ารัก บ๊ายบาย